แต่สวัสดีค่ะ วันนี้มันเป็นช่วงแนะนำมาสคาร่า ได้มาใหม่มาจอริก้ามาจอก้า เป็นมาสคาร่าเขาเรียกว่า Lash Bone Black Fiber In เห็นคำว่า black นี่ไม่ใช่ว่าเป็นสีดำ แต่มันมันทาแล้วมันเป็นสีขาว ข้างในเนี่ยมันจะเป็นไฟเบอร์ เส้นไฟเบอร์โยเยอยู่ข้างใน มันทำให้ขนตา หนาเป็นแพยาว งามสะพรั่ง แล้วก็ตามด้วยมาสคาร่าใดๆ มันก็ทำให้ขนตาดูเป็นอย่างนี้ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ปัด เวลาวิธีปัดก็คือถ้าใครมีอย่างอื่นที่มันเป็นเคลือบบำรุงก็ทาก่อนก็ได้ ตัวนี้จริงๆมันสรรพคุณคือมันช่วยเคลือบบำรุงด้วยนะ ก็คือบำรุงกันน้ำให้ขนตางอนยาวหนาเป็นแพสรุปอันเดียวเนี่ยอยู่ แล้วก็ตามด้วยมาสคาร่าใดๆ ตอนนี้ที่นุชใช้อยู่ก็คือจะใช้ Canmake ตัว Curler ก็คือเป็นตัว fix ให้ขนตางอนก่อน เพราะว่าคนเอเชียส่วนใหญ่ขนตามันก็จะแบบตกลู่ทิ่มลงดิน แล้วก็ตามด้วยมาจอริก้ามาจอก้าตัวที่ว่านี้ ขนตาก็จะหนาอย่างไม่มีสาเหตุ แล้วก็ใช้ Lancôme Hyp Hypnose Doll Eyes ตัวนี้ก็จะช่วยขนตาเนี่ยกระจายตัวได้ดี แต่มันไม่ได้สลักสำคัญเลยทุกอย่างมันอยู่ที่ขั้นตอนการใช้ หนึ่ง สอง สาม แล้วขนตามันก็จะสวย ถ้าใครมีเขาเรียกว่าที่ดัดขนตาแบบไฟฟ้าค่ะ ก็สามารถหลังจากจบขั้นตอนนี้พอมันแห้งเสร็จแล้วก็ที่ดัดขนตาไฟฟ้าซ้ำอีกทีรับรองมันจะขึ้นปึ๋งเลย อันนี้ก็ขึ้นจนไม่รู้จะแบบยังไงแล้วนะ ไม่รู้ ลองไปหาซื้อแล้วก็ลองทำกันดูนะคะ แล้วยังไงมีอะไรใหม่ๆ เราจะมาอัปเดตกันอีกที วันนี้บ๊ายบาย